สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านสวัสดีชาวสกลนครสมาชิกพรรคก้าไกลพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสสของพรรคก้าไกลที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ผมได้กลับมาเยือนที่สกลนครแห่งน,นี้นะครับมีความศังิสิมากมายที่นี่เมื่อวานมนาถึงปุ๊บ ก็ได้แวะไปกินปากหม้อที่ตัวเองอยากกินนะครับแล้วก็ได้กินทั้งของอร่อยอย่างหมูยอแล้วก็อะไรต่างๆนานาที่อยากกินทุกครั้งที่ได้มาสมบูนครกป็ะ้อบได้กจรินจุดประสงค์ของการมาเยี่ยมพี่น้องประชาชนแบบนี้นะครับก็ต้องการที่จะมาแสดงความขอบคุณกับพี่น้องประชาชนชาวสุบรณนครนะครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิก ภากเก้าที่สกลนครนะครับได้ข่าวว่าตัวเลขพุ่งขึ้นเรื่อยๆพุ่งขึ้นเรื่อยๆทำให้เป็นที่ประทับใจมากครับยังไงเอาไงดีครับมันเกิดอะไรบ้างฮัลโหลเดสเดสแปลเลยครับโอเคแล้วต้ใเเน,ตนใหม่เลยไหมงั้น <c oughs> <c oughs> ครับก็เป็นอีกครั้งที่ที่ได้กลับมาเยี่ยมที่นี่นะครับจุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะมาขอบคุณพีพ่พโน้องประชาชนนะครับแล้วก็มา ร่วมเป็นสักขีพยานเกี่ยวกับการจัดตั้งในการประชุมพักในครั้งนี้นะครับได้ข่าวว่าสมาชิกก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและผมคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะพูดคุยกับพี่น้องกับความทรงจําความผูกพันที่มีกับสกลนครน,นั้นก็คงต้องพูดกันตั้งแต่อดีตแล้วก็พูดถึงปัจจุบันแล้วก็พูดไปถึงอนาคตแบบนี้เลยนะครับว่าเราจะเป็นสมาชิกร่วมกานกับพักการเมืองพรรคก้าวไกลได้อย่างไรเริ่มต้นในอดีตครับ ผมต้องเริ่มแบบนี้เลยว่าถ้าไม่มีสกลนครไม่มีพิธาไม่มีสกลนครไม่มีพิธาครับพี่น้องผมพูดแบบนี้เพราะอะไรตอนที่พี่น้องประชาชนสกลนครให้ความไว้วางใจพรรคอนาคตใหม่ในอดีต พรรคอนาคตใหม่ในอดีตพี่น้องชาวสกลนรรครให้คะแนนพวกเรามา8ปดหมื่นคะแนนมาเป็นที่สามแค่นั้นเป็นพรรคใหม่เสื้อพี่คนนี้ยังอนาคตใหม่อยู่เลยยังรู้สึกซาบซึ้งใจแล้วสําหรับพรรคการเมืองที่เพิ่งตั้งขึ้นมานําโดยคุณพนาธรต,ตอนนั้นผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์สี่ดูแลเรื่องเ,เกี่ยวกับการเกษตรโดยเฉพาะอภิปรายไต้แค่ครั้งเดียวเขาก็บอกว่าสกรลนครมาเยี่ยม พวกเขาหน่อยได้ไหมทีมจังหวัดหลายคนก็ยังเห็นคุณหน้าคุณตาอยู่ก็ชวนมากบอกมาหน,น่อยผมก็นั่งรถทัวร์มาจากกรุงเทพมากับคนที่ทํางานกับผมคนแรกๆนะครับคนน้ำว่าที่ผู้สมัครสสของสสดาวคนโศคลาเราก็นั่งรถทัวร์กันมา2คนนี่แหละผมก็มากับคุณตามาถึงสถานีแถวก่อนที่จะไปดูหนองหานนะมาถึงประมาณตีห้าได้ไหมมาถึงประมาณตีห้าตอนนั้นก็มีตอนนั้นเป็นสสเขตสองชนาแข่งกับ ที่นิยมแม่ชะกามาป่ะต,ตอนนั้นผมจําได้ัน่นมาถึงปุ๊บเขาก็ครูเบกก็พาผมไปดูที่หนองหานแล้วก็พาไปกินไข่กระทะเสร็จแล้วก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรตอนนั้นนี่จะเป็นเริ่มอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลตอนนั้นยังเป็นรัฐบาลคนเกประยยชน์อยู่ก่อน,น,นที่จะมาอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับงบ,บประมาณอะไรต่างๆผมก็มานั่งอยู่ที่สกลนครกับชาวบ้านก็เข้ามาอภิปรายมีเรื่องตอนนั้นกัญชากำลังจะเริ่มใช่ไหมครับ เราต้องมีีเอาชาวนาบอกว่าเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเขาถามผมอมื่ี้ว่ามีชาวนาในประเทศไทยที่ส่งออกได้ด้วยตัวเองกี่คนทน,นต่อสองผมบอกไม่ต้องเรียกท่านครับไม่ยังไงก็พูแล้วแล้วก็บอกว่าเดเป็นคําถามที่ดีชาวนาในประเทศไทยที่ส่งออกได้ด้วยตัวเองมีอยู่กี่คนในประเทศไทยครับ mm hmm. เขาถามาผมก็อืมเขามีเหตุผลเนาะแล้วก็พอไปคิดถึงประเทศต่างๆที่เราคิดว่าเป็นประเทศที่ ะจะเจริญก้าวหน้าในเรื่องเกี่ยวกับเกษตรกรรมเนียยย่ยก็มีหลายคนเรานึกถึงออกได้เลยว่าอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เป็นสหกรณ์พวกก็ผสมมาอยู่ทีขทท่ขายอยู่ที่กรุงเทพขายอยู่ที่มิกซีตรงนี้อะไรก็มีก็เห็นว่าโอ้เฮ้ยถ้าเกิดเราทําเกษตรกรรมให้มันดีจริงๆินี่ก็คงคราวนี้ก็มีชาวนาฝั่งขวาอาชารนาฝั่งซ้ายชาวนาฝั่งขวาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีชนนก็มีชนนก็มีชื่นของตัวเองเขาบอกว่าก็พอมันมีชนวนพวกมันก็ตึงแรงได้ พอมันตึงแรงบ้าดเขาก็เลยเอาเงินออกมาทําเป็นข้าวเกษตรอินทรีย์ได้ข้าวกล้องได้ข้าวที่ดีต่อสุขภาพได้แพ็คเสร็จปุ๊บพอมันมีเงินเก็บขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มส่งออกได้ด้วยตัวเองเป็นชาวนาไม่กี่คนที่สามารถส่งออกข้าวไปต่างประเทศได้ด้วยตัวของเขาเองเสร็จแล้วพอมันมีเงินเก็บปุ๊บมันก็พอที่จะเสี่ยงลงไปเรื่อยๆปรากฏไอ้พวกต่กอนที่เขาบอกว่าในน้ำในน้ำมีนาในปลามีข้าวช่วงนั้นมันในน้ำมีปลาในนามีนี่ เพราะว่ามันไปกับค่าปุ๋ยหมดแล้วมันไปกับยาฆ่าแมลงหมดแล้วแต่ว่าถ้าจะให้ชาวนาธรรมดาที่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองมาเสี่ยงให้มันเสี่ยงไม่ได้คือสมัยก่อนใส่ปุ๋ยลงไปเท่าไหร่ใส่เม็ดพันลงไปเท่าไหร่ใส่สารเคมีลงไปเท่าไหร่มันต้องใส่แค่นั้นเพราะว่ามันพลาดมันพลาดก่ได้คือไปยืมเป็นเงินสดเข้ามาเงินมันจมไปแล้วกี่เดือนกว่าจะกลับมากว่าจะเก็บเงินกลับเข้ามาได้เนี่ยมันพลาดก่ได้มันก็เลยไม่กล้าที่จะทําอะไรใหม่ๆแต่เขา ฝังอีกฟังนึงก็บอกเขาทำได้เขาพอมีเงินเก็บเดี๋ยวจะลองเอาวิธีอื่นมาลองดูซิว่าทำยังไงให้มันยิ่งเป็นออกเกแกนิกเพราะเข้าใจว่าต่างประเทศเขาชอบแบบนี้ถ้าจะส่งออกมันต้องแบบนี้เขาก็ลองไปเรื่อยๆผมก็เลยมานั่งนึกเฮ้ยนี่มันคือการตัดกระดุมใส่เสื้อตอนชเช้าพออาบน้ำก็ลงมาทํางานจะไปดูนะพีห่หนออหาตอ่อมันคือการใส่เสื้อเลยนะถ้าเกิดติดกระดุมผิดแมทที่หนึ่งผิดแมทที่สองก็ติดผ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 ิดไปตลอด แต่พอรัฐบาลจะบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยชาวนาเรื่องที่ดินเดี๋ยวจะช่วยชาวนาเรื่องหนี้สินเดี๋ยวจะช่วยชาวนาเรื่องเกณฑ์เพิ่มมูลค่าเดี๋ยวจะช่วยชาวนาเรื่องสหกรณ์เดี๋ยวจะเอาเครื่องจักรมาช่วยชาวนาที่เป็นผู้สูงอายุจะได้ไม่ต้องเหนื่อยต่อไปมันทําทีละเรื่องเีละเรื่องเีละเรื่องแบบนี้มันไปไม่ได้ไงคือจะมาบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวเราจะมีโรงสีของตัวเองแล้วเดี๋ยวเราจะทําให้มันดีขึ้นแบบนี้มันไม่ได้ในขณะที่3ใน4ของคนไทยยังไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินของตนเอง พอมันไม่มีที่ดินหัวเองมันก็ไม่รู้จะไปตึ้นแบงค์เหมือนคนในกรุงเทพเขาอย่างไรพอมันตื้นแบงค์ไม่ได้มันก็ต้องไปกู้นอกระบบกู้นอกระบบมันก็เดือนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดกู้ในระบบมันก็เลยหลือแค่สี่หน้าเปอร์เซ็นต์เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ทกศตอนนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยเสร็จแล้วพอทำนาได้เสร็จปุ๊บมันก็ไม่มีเงินเก็บหรอกเพราะมันต้องจ่ายค่าปุ๋ยค่าแมลงค่าแมลงพันธุ์แล้วก็ต้องจ่ายค่านี้นอกระบบต่อก็เลยทําให้มันเป็นงูกินหางที่มันไปต่อได้ ผมก็เลยบอกเฮ้ยนี่คือกระดุมห้าม็ดในการปฏิรูปการเกษตรของประเทศไทยเริ่มต้นด้วยที่ดินพอที่ดินปุ๊บเป็นของตัวเองปุ๊บที่ดินคือทรัพย์สินเปลี่ยนเป็นทุนได้นี่สินก็สามารถที่จะลดได้พอหนี้สินลดเริ่มมีเงินเก็บก็สามารถที่จะลองผิดลองถูกทําให้เป็นเกษตรที่ไม่จำเป็นที่จะต้องทําแบบเร็วได้เสร็จแล้วพอเสร็จปุ๊บก,ก็สามารถที่จะมีเงินเก็บใช้เครื่องมือ ในการที่จะทำนาให้มันแน่นยาวมากขึ้นได้เสร็จแล้วกระดุมไม่ที่หา้าก็อาจจะไปเลือกการท่องเที่ยวขึ้นมาได้ชวนชาวนาชาวไร่เอชวนชาวต่างประเทศมาเดินทางมีคนบอกอยู่ที่สุโขทัยเล่าให้ผมฟังบอกตะกอนก็ทํงานทําได้ะเดี๋ยวเนี้คนจีนคนอะไรเวลาเข้ามาเที่ยวเขาอยากจะลองอะไรที่มันแตกต่างจากที่เป็นชีวิตคนเมืองมากมาสอนเขาทําทํานาทําไร่คืนเดียวเท่ากับทําไร่เท่ากับทานาหนึ่งไร่ทัท้งสามสี่เดือนเพราะว่าหนึ่งคืนที่เขามา เราสามารถที่เขาสามารถพักได้สอนวิธีชิได้จากพ่อโครนบ้างจากไปทีควายบ้างสามารถที่จะทำรายการเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรไปซึ่งมันเปลี่ยนเนี่ยจากเปลี่ยนจากทำทำมากได้น้อยให้กลายเป็นทำน้อยแล้วก็ได้มากนะครับก็เลยเป็นพอเห็นปุ๊บเนี่ยมันเลยสอนพิธาให้เป็นสอสอที่เวลาอภิปรายไม่ต้องดูสคริป ไม่จําเป็นที่จะต้องมานั่งดูสคริปต์อะไรกันมากมายเพราะว่ามันอยู่ในหัวไอ้สองสามวันที่ผมมานั่งจริงแล้วไทายเฟ้นกับพี่เะยกับทีมพวกพี่อะ่รแล้วก็เลยฟังชาวนาสองฝั่งเขามาเล่าให้ฟังว่าความทุกข์ยากของคนที่เขามีโฉนดกับคนที่ไม่มีโฉนดเนี่ยคนไม่มีโฉนดเช่าถ้าเป็นที่สองกพัน2000บาทถ้าเป็นโฉนดสองพันบาทร่อยเก็บอกเริ่มต้นมาต้นทุนก็มาแล้วน้าก็ไม,ม่มีก็ต้องเสียค่าน้ําอีกเสียค่าดีเซลทาํา ให้สูบน้าเข้านาอีกแค่นี้ก็ต้นทุนมหาศาลผมถึงได้พูดอย่างนี้ที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดเนี่ยคือยังจะบอกว่าไม่ได้บอกว่ายังพอไม่ได้แก่ขนาดนั้นยังพอจําได้อยู่ถึงแม้ว่าอายุจะ4 3แล้วก็ยังพอมีความจําได้อยู่ว่า4ี่หปีเนี่ยผมเป็นหนี้บุญคุณผมเป็นหนี้บุญคุณในอาชีพความเป็นสสของผมกับพี่น้องชาวสกลนครที่นี่กับทีมงานจังหวัดที่นี่ขอเสียปรบมือให้พี่น้อง่อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ยังลงมาเรื่อยๆครับตอนนั้นเขากำลังตัดสินใจว่าจะทําเรื่องเกี่ยวกับกัญชาทางการแพทย์นะเรื่องกเกษตรกรตอนนั้นตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้ลุกลามถึงขนาดนี้เนาะบางทีเราตอนแรกมันปิดเป็นศูนย์ถ้าจะให้เป็นเสรีอย่างที่เป็นเสรีแบบสุดโต่งแบบนี้มันก็ร้อยเปผมบอกว่าสัก6 0 70%็อก็ถือว่าก้าวหน้าพอแต่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปตอนนั้นเนี่ยก็มาที่มหาลาัยที่นี่นะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ าการชาตาการแพทย์โดยเฉพาะแล้วเขาก็บอกว่ามันถ้าทำอย่างถูกวิธีเนี่ยประโยชน์นเหนือโทษอยู่เสมอไปมาฝากกากันตีไป,ไปม,ามาตอนนี้โทษมันอาจจะมากกว่าประโยชน์มันก็ต้องดึงกลับมาแค่นั้นผมไม่เคยเปลี่ยนจุดยืน,นเาง่้านาเกี่ยวการชาติก็อธิบายให้เขาฟังว่าเป็นแบบนี้คนเขาก็จะแบบว่าทําไมแต่ก่อนบอกว่าสนับสนุนการแพทย์และให้มีเสรีนิดนึงแล้วก็ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยให้ผู้สูงอายุได้เข้าใจถึงประโยชน์ให้คนที่ไม่เคยใช้ได้เข้าใจถึงประโยชน์ค่อยๆาไปก็ได้ความรู้แรกๆที่สกลนคร จำได้ว่าแรงงานเกษตรที่นี่ส่วนใหญ่แล้วไปทํางานอยู่ที่อิสราเอลเพราะฉะนั้นเรื่องวิศวกรรมเกษตรก็เป็นลูกหลานท่านทั้งนั้นที่ให้ความรู้ผมผมจะไปรู้มากกว่าเขาได้เขาไปอยู่อิสราเอลมาก่อนตอนก่กอนที่จะมีสงครามนะก็คือเขาก็ไปอยู่อิสราเอลมา45ปีอยู่ในฟาร์มโคโนมบ้างอยู่ในอะไรบ้างแล้วก็กลับมาอยู่ที่สกลนอครไปเจอกันที่มาหาวิทยาลายัยหนึ่งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ไปดูไทยเฟรนช์ต่อเขาก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โ oh, ห เนี่ยมันมีเรื่องวัวเถื่อนเข้ามาทําให้ราคาวัวที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยราคามันตกต่ำแล้วบางทีก็เป็นวัวกล่องาาาามาจากภาคใต้บ้างผ่านมาจากทางพม่าบ้างบางทีก็ซากก็ไม่สามารถไม่มีโลชื่อที่ดีบ้างเนี่ยความรู้เหล่านี้เนี่ยนผมไม่เคยได้มาจากการอ่านหนังสือมันได้มาจากพวกท่านพวกท่านสอนผมมาทางด้านแบบนี้แล้วก็ทําให้ผมรู้ว่าทุกครั้งที่จะพูดอะไรในสภาเนี่ยต้องกลับมาหาประชาชนก่อนแล้วก็ต้องคุกคีกับเขาก่อน จนกระทั่งมันอยู่ในหัวมันอยู่ใน d n a ็และสามารถที่จะอธิบายได้ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์แบบบางทีก็อยัางตัวเลขผิดบ้างบางทีก็ยัางพูดผิดบ้างผมเองเป็นมนุษย์แต่อย่างน้อยให้พี่น้องไว้ใจได้ว่าเป็นสอสที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นน้ำเป็นแก้วิรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็พอมันลงในพื้นที่ปุ๊บเนี่ยกับเข้าสภาที่มันมั่นใจมันสามารถพูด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 แล้วก็สามารถที่จะรู้ว่าเฮ้ยนี่คือมันเป็นสิ่งที่เราเชื่อจริงๆไม่ได้พูดเพราะใครเขียนสคริปต์มาให้เราอยู่ข้างหล ตอนนั้นที่เรายังไม่รู้เลยว่าตกลงมันคืออะไรกัน,นแน,น่แต่เนี่ยมันคือการลองผิดลองถูกที่ทําให้ผมพัฒนาตัวต,วต,วต,วตวน,นขึ้นมาได้ตอนนั้นเนี่ยอภิอภิอภายตอนนั้นเนี่ยเขามีเลือกกันว่าใครอภิบายได้ดีที่สุดผมก็มาเป็นอันดับหนึ่งจากกระดุ5ม5เมตรอภิรายกระดุ5ม5เมตรตลอนทุกส,สิ่งทุกอย่างนี้ไม่ได้เป็นตัวผมเลยเป็นตัวของพ่อแม่พี่น้องชาวสกลนครคนระับคราวนี้มาถึงปัจจุบันอันนี้เรื่องอดีตท้าควาไมไปเยอะ จากไอ้นแปดหมื่นคะแนนตอนนั้นที่พี่น้องให้พักอนาคตใหม่มาพี่ชายของผมพี่หนุ่มตอนนี้มาเป็นสสบัญชีเลยชื่อเคยลงท้องถิ่นรอบหนึ่งก็ได้มาจากแปดหมื่นเป็นเก้าหมื่นตอนนั้นก็น่าจะยุบพักไปแล้วนะถ้าจำไม่ผิดแต่สแสดงว่าพี่น้องสอกลนครเนี่ยไม่หวั่นไหวจากแปดหมื่นถึงแม้ว่าจะขึ้นมาเก้าหมื่นก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นเลือกตั้งแบบท้องถิ่นมันไม่ใช่เลือกตั้งทั่วประเทศที่มีเลือกตั้ง่วงหน้าหรือว่าเลือกตั้งข้ามเขตได้บางคนนีสนกลนครไปอยู่ ที่โตกเกียวบ้างสกุลแรงงานสกุลนครไปทํางานอยู่ที่อิสาราเอลอย่างที่เราได้ฟังบ้างแต่ท้องถิ่นมันไม่มีเน่ท้องถิ่นมันเลือกอึกแต่แบบข้ามประเทศไม่ได้มันต้องมาเลือกที่นี่จริงก็ยังได้ขึ้นมาเก้าหมื่นไปไปจับพัดจับผูจ้จับอะไรก็ไม่รู้ปรากฏว่าผ,ผ่านมาเลือกตั้งปีที่แล้วสองแสนคะแนนครับสองแสนคะแนนับเนาะถึงแม้ว่ายังจะไม่ได้สอสอเขตแต่แปดหมื่นมันกลายมาเป็นสองแสนภายในสี่ปี กับหัวหน้าพักคนใหม่กับพักการเมืองที่ตั้งมาแค่สามสีป่ปีพี่น้องลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมแพ้เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้ขนาดนี้แล้วแม้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไม่ปล่อยมือซึ่งกันแล้การครั้งต่อไปมันจะขนาดไหนอย่างนี้ต้องสสเขตสักหน่อยสสบัญชีรายชื่อหน่อยต้องเอาสักยกจังหวัดเลยดีไหมพี่น้องครับ และการทํางานของเราก็ยังไม่หวั่นไหวถึงแม้ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่พี่น้องก็คงไม่ได้เป็นความรักอะไรว่ามีความตั้งใจที่จะหยุดยั้งพวกเราต้องการที่จะย,ยุบพักพวกเราอีกครั้งมันก็ไม่เท่าไหร่นะสอบพักใน5ปีนะพี่น้องห้าพักใน20ปีนะว่าแม่พี่น้องอยู่ที่นี่ถ้าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยก็คงเลือกมาเรื่อยๆแล้วก็โดนยุบไปเรื่อยๆ5้าครั้งแต่สําหรับของพวกเราก็คืออนานคตใหม่แล้วก็ก้าวลกลที่เรนอยู่ตอนนี้ แต่ณปัจจุบันก็อย่างที่สสสองคนที่มาพูดก่อนผมพูดเรื่องงานไปแล้วคนนึงดูเรื่องเกี่ยวกับบัวดูเรื่องเกี่ยวกับโคเป็นสอสอบัวไปแล้วใช่ไหมอีกคนนึงเป็นสสค่าไฟไปแล้วสสโตเมื่อกี้ก็มาอธิบายให้ฟังคนนี้ทั้งคู่นี่คือเป็นของจริงคนนึงดูเกษตรคนนึงดูพลังงานมันก็คือต้นทุนชีวิตของพี่น้องประชาชนมันคือมันคือค่าใช้จ่าย คือค่าใช้จ่ายมันคือรายได้ของพี่น้องกเกษตรของพี่น้องแรงงานที่อยู่ในสกลนครเราคือพักของคนตัวเล็กสสอก็ยังทํางานอยู่เต็มที่ไม่ได้รู้สึกวันไหวไม่ได้รู้สึกเสียสมาธิไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องขายวิญ,ญญาณให้คนอื่นเพื่อที่จะทาให้รู้สึกว่าพรกมันไปอยู่รอดได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าคนอาจจะรู้สึกคนมาถามผมนะคนมาถามผมบอกว่าเนี่ย ตอนอนาคตใหม่โดนยุบไปแล้วสมัครตลอดชีวิตไปบ้างสมัครรลายปีไปบ้างพอยุปบปุ๊บความเป็นสมาชิกมันก็สิ้นสุดแต่พอมีก้าไกลอกีกผมก็สมัครอีกแล้วถ้าเกิดยุบผมก็จะยิ่งสมัครอีกผมก็บอกอ๋อครับครับอ่าฮะผมต้องขอบคุณพี่มากนะครับบอกเพราะผมอยากจะให้กาลังใจพวกคุณไง ผมก็ไม่รู้จะทายังไงที่จะให้กําลังใจพวกคุณยิ่งเขาอยากจะยุบคุณผมจะยิ่งหาคนมาสมัครสมาชิกเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยขึ้นแล้วก็เยอะขึ้น,น,นผมถึงได้เช็ควันว,นว,นวนันี่ขึ้นหลักพันนะครับขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงว่าเขาจะอาจจะยุบหรือไม่ยุบก,ก็ได้ยังเป็นความเสี่ยงอยู่เราก็ยังสู้กันอย่างเต็มที่อยู่แต่ปัจจุบันสมาชิกของเราไม่มีลดมีแต่เพิ่มมีแต่เพิ่มถ้ามันจะมีลดบ้างเพราะว่าบางทีมันเป็นรายปีครับพี่ เดี๋ยวเขาบอกว่าเนี่ยไปดูในเว็บไซต์เดี๋ยวสุกน้อยหนาเดี๋ยวไอโอเขาไปดูในกรกตบอกให้ตัวเลขมันลดลงไม่จริงพิธาใช่เข้าใจแล้วมันเป็นรายปีคือมันเป็นรายปีนีมันต่อปีต่อปีบางทีถ้าเกิดเขายังต่อไม่เสร็จมันก็ลดลงแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ไม่ใช่แต่ในภาพรวมดูเลยยะยาแล้วสมาชิพักก้าวไก่ยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าพ่อแม่พี่น้องจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะเสียงเสียตังค์ร้อยหนึ่งสองร้อยหนึ่งสองพันหรือเปล่าเขาบอกขอ นี่คือวิธีที่ฉันอยากจะให้กำลังใจพวกคุณในการทำงานต่อไปและฉันเชื่อว่าพวกคุณไปต่อได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในทุกสถานการณ์อันนี้นี่ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนสำหรับกำลังใจให้พวกเราเพราะฉะนั้นในอดีตสกครไม่มีสกลลคกไม่มีทิฏาในปัจจุบันยังทำหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ ดูแลผมไปดูแลเรื่องเกี่ยวกับภาษีของพี่น้องชาวสุโนครเหมือนเดิมไม่ต้องกังวลว่าเราจะเสียสมาธิไม่ต้องกังวลว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่ทํางานเหมือนเดิมไม่ต้องกังวลว่าได้ยบายเราจะเปลี่ยนไปยังดูแลคนตัวเล็กตัวน้อยพี่น้องแรงงานพี่น้องเกษตรกรพี่น้องคนที่อาจจะเสียงไม่ดังพออยู่ในสังคมของเรายังทางานต่อต่อไปในอนาคต ใกล้ที่สุดภายในเดือน2เดือนวันที่3กรกฎาคมวันที่9กรกฎาคมผมว่าวิธีที่จะปลุกใจที่จะปลุกใจแล้วก็ให้กําลังใจกับพี่น้องประชาชนที่สุดก็คือซชื่อตรงกับท่านแล้วก็อธิบายกับท่านให้เข้าใจจริงๆตามที่สามารถทําได้ไม่ได้เด็นการละเมิดสารไม่ได้ไปอเอาข้อความความคิดในสารมาเล่าให้ท่านฟังแต่ว่าที่ออกอยู่ตามสื่อมวลชนที่ได้รายงานมาอยู่แล้วก็คือสามกรกฎาคมก็จะมีการพิจารณาต่อของทางสารและรัฐธรรมนูญ วันที่9ก็จะมีการตรวจสอบพยานยของการละกันซึ่งก็น่าจะเป็นพยายนเอกสารหรืออาจจะเป็นพยานที่มีโอกาสได้พดูจะมีโอกาสในอนาคตว่าจะมีโอกาสได้ไต่สวนมีโอกาสให้ผมได้ขึ้นวาดความอธิบายถึงเจ,จ,จตนานของพรรคเก้าไกลหรือพยานหลักฐานของพรรคเก้าไกลหรือระเบียบของกกตในการที่จะยื่นยุบเราอย่างที่เคยได้ถแถลงไดออกรายการของพี่สรยุ Sorry, ทธ์ทางช่ศาสตร์ไปแล้วนะครับหรือว่าท่านไหนไม่มีโอกาสได้ดูสามารถไปย้อนดูในยู u b e ได้ก็พยายามสู้เต็มที่ในเรื่องของหลักกฎหมายในเรื่องของข้อเท็จจริงเพราะว่าสารท่านบอกว่าไม่ไม,ไม่ไม่ควรแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะชี้นำสังคมผมก็เห็นด้วยเพราะฉะนั้นผมถึงได้เอาข้อกฎหมายอย่างเดียวพอเอาแต่ข้อกฎหมายกับข้อเท็จจริงอธิบายให้สารพนักฟังว่าเวลาทุ้จะยุบพรรคไทยเนี่ยมันเหมือนจะฆ่ากันทางการเมืองเลยนะ มันคือเจตจำนง,งข,ของพี่น้องประชาชนที่สู้มาตั้งแต่สามสี่ปีนะอย่างน้อยก็มีอยู่สองแสนของคะแนนของจังหวดนี้ที่ให้มาเพื่อที่จะให้เป็นตัวแทนของประชาชนนะได้บัญชีรายชื่อจากสกลนครมาช่วยเป็นปากเป็นเสียงแทนคนสกลนครนะก็เลยต้องอธิบายเขาฟังว่ามันต้องมีโอกาสอย่างเป็นความรรมนะความเป็นธรรมะความยุติธรรมว่าต้องสามารถที่จะอธิบายเหตุและผลในข้อได้จริงของเราได้ ซึ่งก็เชื่อว,ว่าทางเราได้ทําอย่างเต็มที่นะครับมีเขาเรียกว,ว่าเป็นมิติในการต่อสู้ทางกฎหมายทั้งหมด9มิติด้วยกันนะครับแล้วในขณะเดียวกันเราก็ยังคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดนอกจากในเรื่องของกฎหมายที่เราสู้เต็มที่แล้วคือการทําให้สังคมทําให้พมี่น้องประชาชนเห็นว่าการมีพรรคเก้าไกลอยู่มีประโยชน์มากกว่าการไม่มีพรรคเก้าไกล แน่นอนว่าพรกเก้าไกลย,ยังเป็นพัคใหม่นั่มาถึงตอนนี้ก็5้หปีเท่านั้นเองเทียบกับบางพัคอยู่มาหลายสิบปีสามยี่ปี30มปีแปดเจสิบกว่ปีก็มียังไม่สมบูรณ์แบบหรอกแต่ถ้าเกิดดูในภาพรวมในเชิงรัฐศาสตร์แล้วไม่ใช่แค่นิติศาสตร์อย่างเดียวการมีอยู่ของพักเก้าไกลดีต่อสังคมไทยมากกว่าการไม่มีพักเก้าไกล ต้นทุนในการค่าพักก้าวไกลสูงกว่าสูงกว่าการที่จะมีพักไกลก็คือ,คอต้องทําให้ประโยชน์มันมากกว่าโทษให้ได้ต้องทําให้ตรงนี้ให้เห็นได้ทําให้การตัดสินใจของเขานั้นทําให้มุมมองของคนที่เห็นนั้นเราเห็นว่าเราต้องการอะไรทาให้การมันดีแต่ส่วนสารจะตัดสินยังไงก็ต้องเป็นดุลพินิจของสายเราไม่สามารถที่จะกลาวรวมตรงนี้ได้แต่สุดท้ายที่สุดนะครับเล่ามาตั้งแต่อดีตปัจจุบัน แล้วก็อัปเดตสมาชิกว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้างเราพร้อมทุกสถานการณ์ก็จริงแต่ผมคิดว่าการที่มันมีประชุมแบบนี้เรื่อยๆในทุกๆภาคในทุกๆภาคน้วยจะรูกภาคทุกๆภา,าคแบบนี้ในทุกจังหวัดแบบนี้เนี่ยมันคือโครงสร้างของพักที่ถึงแม้ว่าคุณจะเปลี่ยนชื่อพักเปลี่ยนสีพักเปลี่ยนโลโก้พักมันก็ไปต่อไนดะ้ ตอนอนาคตใหม่ที่ผมจำได้เลยนะมีคนบอกทำไมมันต้องทําอะไรให้มันยุ่งยากเยอะแยะมากกว่าที่กฎหมายกําหนดทําไมเราต้องทําให้มันเยอะกว่าที่กฎหมายกําหนดด้วยมันคือเครื่องมือตรวจสอบว่ารากฐานของพรรคเราแข็งแรงมันทําให้เห็นว่ารากรากฐานของพรรคเราแข็งแรงถึงแม้ว่าใครจะมารับแจใครจะมาทําลายเสร็จแต่ลากฐานของพรรคมันก็คือจะไปต่อได้เขาอยากจะตีหัวผมตี หัวอาจจะไม่อยู่แต่เดี๋ยวจะมีหัวคนใหม่ที่เก่งกว่ามาแต่รากฐานก็คือพี่น้องประชาชนก็คือสมาชิกพักยังไม่หวั่นไหวและยังแข็งแข็งและลงรากลึกไปแล้วอีกหน่อยมันก็เหมือนกับต้นไม้มันก็ปลิดใบของมนทุกกระดูกไปเรื่อยแค่นั้นเองแต่รากมันไม่เป็นพิษรากมันแข็งแรงรากมันเต็มไปด้วยสารอาหารรากมันเต็มด้วยความรู้รากมันเต็มไปด้วยวิสัยทัศน์และวิธีคิดแบบที่เราคิดว่าประเทศไทยควรจะเป็น เพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์ในอนาคตจะออกมาเป็นแบบไหนพวกเราทุกคนไปต่อได้อย่างแน่นอนผมฝันรงครับยันที่นี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามาให้ผมผมก็จะพูดจบแล้วครับไม่ต้องตัดไหม่กันอย่างนี้ก็ <S <S 2> <S 2> <S 2> ได้ครับในประธานสภาคุณ 他。